สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ JK โนพาทุกท่านมารับชมบ้านหลังนี้เลยนะคะ สวยๆค่ะทุกท่าน บ้านหนึ่งหลังนะคะอยู่ที่อำเภอวังม่วงนะคะ จังหวัดสระบุรีอยู่ภายในรีสอร์ทเลยนะคะ ทุกท่านเหมาะสำหรับการทำเป็นบ้านพักผ่อนมากเลยนะคะทำเป็นบ้านพักต่างอากาศก็ดีนะคะ ทุกท่าน บ้านหลังนี้นะคะมีสามห้องนอนสามห้องน้ำค่ะมีห้องน้ำในตัวนะคะ ทุกท่านในห้องนอนนะคะ มีโรงจอดรถมีห้องเก็บของค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะมีเนื้อที่สามร้อยตารางวาค่ะทุกท่าน อยู่ในรีสอร์ทอำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีนะคะ อยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวค่ะ อยู่ใกล้เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ อยู่ใกล้น้ำตกเจ็ดสาวน้อย อยู่ใกล้น้ำตกหมวกเหล็กนะคะ เจ้าของบ้านขายเองนะคะ ทุกท่านในราคาสี่ล้านบาทค่ะ วิวภูเขาเด่นชัดมากเลยนะคะ บรรยากาศดีเหมาะสำหรับการพักผ่อนนะคะ ท่านใดที่เบื่อมลพิษจากในเมืองแล้วนะคะ สามารถซื้อไว้เป็นบ้านพักต่างอากาศได้นะคะ หรือจะอยู่ในวัยเกษียณ หรือว่าจะทำเป็นที่พักนะคะ ที่พักอาศัยก็ดีนะคะ ทุกท่านวิวดีบรรยากาศดีค่ะ บรรยากาศแบบปลอดโปร่งธรรมชาติสุดๆเลยนะคะ ทุกท่าน บ้านหลังนี้นะคะ ราคาอยู่ที่สี่ล้านบาทนะคะ ต้นไม้ล้อมรอบค่ะทุกท่านอยู่ในรีสอร์ทนะคะ สวยคุ้มค่าค่ะ เจ้าของขายเองนะคะ สนใจสามารถติดต่อเข้าไปได้นะคะ เราใส่รายละเอียดพร้อมกับเบอร์ติดต่อไว้ให้ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกท่าน ถูกใจยังไงติดต่อเจ้าของบ้านโดยตรงได้เลยนะคะ นัดชมประกอบการตัดสินใจกันก่อนก็ได้นะคะสำหรับในวันนี้ JK โนราไปก่อน สวัสดีค่ะ